อายุไม่มากแต่ว่าอยู่ในวงการพระมานาน แล้วก็มีความชำนาญทางด้านพระเหรียญเป็นหลัก
โอ้ยเฮียถ้าเกิดกูไปเจอ300 500 1,000 2,000แม่งก็ขายได้ 300,000 400,000กูก็เอาละพี่ว่าเคยรู้สึกแบบนี้ว่า
เกิดเลย เกิดใช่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 โอ้โหอะไรเนี่ยมันเล่นกันขนาดนี้
ประมาณเนี้ย มันก็ซึมซับแบบนี้มาตลอด
ครับ
ความชำนาญเรามีน้อยประสบการณ์เรามีน้อย
อย่าบอกว่าเช่าเหรียญแรกเก๊เลยนะ
แล้วเราก็ เก๊เลยเหรียญแรกเก๊เลยตอนนั้นเราเสียหายแบบ3 ล้าน5 ล้านนี่ก็ถือว่าเยอะสำหรับเราแล้วนะ
เจอแล้วเจอแล้ว "ใหญ่ มรดกไทย" นะฮะลูกพี่ลูกน้องพี่บอยท่าพระจันทร์แขวนเดี่ยวในคอเลย ไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วองค์นี้
ใช่ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5 FC ไว้ด้วยนะครับพี่สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนพระราม5 FC นะครับตอนนี้เรายังอยู่กันที่ตลาด SC Plaza นะครับเนื่องจาก EP ที่ผ่านมานะครับเราเดินเช่าพระอยู่แล้วก็เจอนะครับก็เป็นพี่น้องในวงการพระเครื่องเหมือนกันที่เล่นพระดีเล่นพระคุณภาพนะครับแล้วก็เล่นพระสวยที่สำคัญในอายุไม่มากแต่ว่าอยู่ในวงการพระมานาน แล้วก็มีความชำนาญทางด้านพระเหรียญเป็นหลัก อย่างอื่นก็เป็นแต่ถ้าพระเหรียญเนี่ยจะเป็นหลักเลย ซึ่งผมกับเขาก็รู้จักกันมานานนะครับพี่ตั้งแต่สมัยก็น่าจะเป็น10 ปีเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็น10 ปีเหมือนกัน ส่วนเขาคนนี้นะครับถ้าเกิดใครตามจาก EP ที่แล้วก็จะทราบแล้วว่าเป็นใครนะครับซึ่งเขาก็ยืนอยู่ด้านซ้ายมือของผมแล้วนะฮะ "ใหญ่ มรดกไทย" นะฮะสวัสดีครับใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ใหญ่ปีนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้36แล้วครับพี่อ้วน
อ๋อ 36ไล่กันผม37ก็ไล่ๆกันนะฮะไล่ๆกันไล่ๆกัน
ไล่ๆกันไล่ๆกันครับพี่อ้วน29มั้ง 29 30
ใช่ 29 29ใหญ่แต่จริงๆนะเราเนี่ยรู้จักกันมานานนะแต่ก่อนเราเคยเตะบอลด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ทีมเตะบอลสมาคมนะ
ใช่ครับ
อยู่สีเดียวกันปีหรือ2 ปีนะ
ใช่ใช่สีขาวมั้งหรือไงใช่
ซุปเปอร์แบ็กสีขาวหรือสีดำเลยจำไม่ได้นะฮะเมื่อ
ใช่ใช่
EP ก่อนนู้นนะครับผมได้มาถ่ายคอนเทนต์ที่ SC นะครับมาเดินเช่าพระเปิดคอนเทนต์เช่าพระแหละแล้วก็เจอใหญ่ นะครับซึ่งใหญ่เขาก็มีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานอยู่แล้ว
ผมมีร้านอยู่บนพันทิพย์ครับ
ใช่แล้วก็ขยันเดินทุกสนามเลยตอนเช้าเรียกว่า เราเป็นเซียนเดินสายเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็มีเวลาเราก็มาเดินอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกันลึกกว่านี้นะฮะถามณปัจจุบันนี้ก่อนใหญ่เราเดินสายเนี่ยทุกวันนี้ไทม์ไลน์ของใหญ่เนี่ยในเกี่ยวกับสนามพระนี่ไปไหนบ้างเนี่ย
ผมตอนเช้าเนี่ยผมจะตื่นเช้าไปดูพระก่อนครับพี่อ้วน
ที่ไหนบ้างวันจันทร์
ก็วันจันทร์เนี่ยผมชอบไปบางกะปิ
โอ้
ใช่ครับ
มีทุกวันจันทร์
มีทุกวันจันทร์
กี่โมงถึงกี่โมงตลาดบางกะปิอ่ะ
มีบางกะปิ6 โมง7 โมง9 โมง10 โมงก็ยังมีอยู่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อยังมีอยู่แล้วตอนสายอ่ะเข้าห้าง
ตอนเข้าห้างพันทิพย์
เข้าพันทิพย์งามวงวานแล้ววันอังคารเนี่ย
ใช่ครับ วันอังคารก็แล้วแต่ก็จะเป็นมิกบ้างไปมันจะมีหลายที่ใช่ครับ
ตลาดมิกบางใหญ่ มีหลายๆที่นะครับก็แล้วแต่จังหวะโอกาสแล้ววันพุธวันนี้นี่
ใช่ครับ ใช่ วันพุธก็จะมานี่วันพุธชอบมานี่ครับ
อ๋อวันพุธนี่ SC อ๋อวันพุธชอบมา SC ที่จอดรถสบายแล้วก็แอร์เย็นด้วยนะแล้ววันพฤหัสอะใหญ่
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ วันพฤหัสก็ส่วนใหญ่ก็พรีเซนเตอร์ครับ
พ
ครับผม
รีเซนเตอร์วันศุกร์
วันศุกร์เนี่ยประตูกรุงเทพ
ประตูกรุงเทพ
ประตูกรุงเทพดอนเมือง
วันศุกร์เหรอมีเอ้ย
ใช่มีนัดใหญ่เลย
ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ประตูกรุงเทพใช่ครับตรงดอนเมืองอะครับ
ประตูกรุงเทพอยู่ตรงไหนอะ search คำว่าประตูกรุงเทพขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยตลาดพระประตูกรุงเทพใช่ครับใช่ครับ
ตลาดพระประตูกรุงเทพเออนี่ใหม่เลยเนี่ยผมไม่รู้เลยไม่งั้นผมจะต้องไปแล้ววันเสาร์
<laughs> ครับวันเสาร์ก็สวนจตุจักร
แล้ววันอาทิตย์นะฮะ
วันอาทิตย์ผมหยุดแล้วครับ
หยุดนะ
ใช่ครับ
ก็ที่พูดนี่คือตอนเช้าเรา
ใช่
จะเดินสายตอนเช้าแล้วก็สายก็จะเข้าพันทิพย์มาวงวาน
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าก็มีแบบไปมั่งไม่ไปมั่งเพราะว่าบางทีเรานัดลูกค้าตอนเช้าแล้วก็
อ๋อนี่นะฮะ
ไป เข้าร้านอย่างเงี้ยเป็นหลัก
นี่วิถีเซียนพระตัวจริงนะฮะตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ
ครับ ครับผม
พกกล้องตัวหนึ่งเงินในกระเป๋าความรู้ความสามารถเรา
ก็
ออกไปทำงานนะครับใหญ่เล่นพระมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ผมเล่นจริงๆจังๆเนี่ยจบม.3เนี่ยผม ก็มาทำงานกับพี่ชายเลย
อ๋อพี่ชายนี่ใครเนี่ย
แต่ พี่เฮียบอยครับเฮียบอยท่าพระจันทร์
อ๋อ พี่บอย แล้วใหญ่กับพี่บอยท่าพระจันทร์มีความเกี่ยวข้องกันยังไง
เป็นลูกพี่ลูกน้องครับป้าผมเนี่ยเป็นน้องแม่เฮียบอย
อ่ะฮะ อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ครับ ใช่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
นะครับผมก็เข้าใจว่าใหญ่เป็นน้องแท้ๆเนี่ยผมก็ไม่รู้อ๋อโอ้โหแล้วดูดิ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ครับผม
กุนซือแข็งเป๊กนี่พี่บอยนี่ความรู้เพียบนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นผู้ที่ให้ความรู้ใหญ่เป็นคนแรกๆเป็นหลักเลย
ให้ความรู้เป็นหลักเลยครับแต่เวลาผมทำงานกับเฮียบอยเนี่ยผมไม่ได้ทำงานเป็นพี่น้องครับพี่วันผมทำงานเป็นแบบลูกน้องเพราะเจ้านายลูกน้องเจ้านายเพราะว่า
อ๋อ อ่า อ่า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 
ผมจะโดนด่าเยอะกว่าคนอื่น เหมือนเข้าใจพี่อ้วนกับใช่ป่ะเวลาเราจะโดนด่าเราก็จะโดนด่าหนักกว่าคนอื่นใช่ใช่
<laughs> พี่ผมกับพี่โทน เขารักเราเขารักเราเป็นห่วงเราไงใช่ไหมล่ะ
แต่เราก็ทำให้เราก็มีวันนี้ได้ก็เพราะว่าเขาสอนให้เราเป็นคนทำมาหากินด้วยครับ
ใช่ ก็คือใหญ่เนี่ยเริ่มชื่นชอบพระตั้งแต่จบม.3 เริ่มชื่นชอบหรือเริ่มสะสมเลย
ผมจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ชอบพระมาตั้งแต่แรกเหมือนเฮียบอยเหมือนพี่โทนเราต้องยอมรับก่อน
นะฮะ อ่าอ่า ครับ
แต่เหมือนชีวิตเรามันไม่ได้แบบ มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแล้วเขามองว่า
อ่าอ่า
มึงทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมึงมาทำงานกับกูเถอะนึกออกปะประมาณนั้น
<laughs> ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว
<laughs> แล้วใหญ่เนี่ยเริ่มเข้าวงการพระจาก วิธีไหนก่อนเป็นเซียนพระเลยหรือเป็นลูกน้องเขาเป็นเด็กวิ่งของหรือยังไงก่อน
โอ้ เนี่ย ผมนี่เหรอจากแรกเลยนะครับ
ครับ
ผมมาทำงานกับเฮียบอยก่อนเสาร์อาทิตย์ผมก็สะพายกระเป๋าเนี่ยเฮียบอยเดินอย่างเงี้ยผมก็
ก็เดินตาม
สะพายกระเป๋าเฮียบอยซื้อพระองค์นี้ปุ๊บ ผมก็เฮียบอยจะมีเงินในกระเป๋าอยู่แสนสองแสนเนี่ยสมัยก่อน
อ่าอ่าอ่า ครับสมัยก่อนยังไม่มีโอน
อ่าใช่เฮียบอยก็อ่ะใหญ่หยิบเงินมา10,000อ่ะเขาก็จ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ได้ส่องพระ
อ่า ก็คือได้เห็น ก็คือได้เห็นการซื้อขายของพี่บอยท่าพระจันทร์แล้วก็มีโอกาสได้ดูพระแท้จากตรงนั้นมาด้วยก็คือมันซึมซับไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ซึมซับมาเรื่อย
ก็คือจากเด็กเดินตามเด็กถือกระเป๋าใหญ่ต้องใช้เวลาขนาดไหนครับถึงจะได้ความไว้วางใจจนมันเป็น
ๆอ๋อ
ให้วางพระในตู้มาเป็นเด็กเฝ้าตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันทีมมันเป็น step ครับพี่อ้วนของผมเนี่ย
ครับ
step ผมเนี่ยมันช้ามาก
ครับ
เพราะว่าจบม.3เนี่ยก็ยังดูพระไม่เป็นเลย
ครับ
กว่าจะดูพระเป็นอ่ะตอนอายุประมาณ18 19ใช้เวลา 3-4 ปีนะ
89
แต่ 3-4 ปีเนี่ยเล่นพระเนี่ยก็เล่นแค่แบบ
แต่
หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหมื่นกว่าบาท20,000อันนี้ยอมรับเลยเล่นประมาณนี้ก่อน
ครับ แต่ก็โชคดีตรงมีโอกาสได้ดูพระแท้ไง
ใช่ได้
เวลาพี่บอยได้พระหลักๆมาเรามีโอกาสได้ส่อง
ใช่ใช่ใช่ได้เห็นเลยครับแล้วก็ได้เขาคุยราคาต่อรองกันเฮ้ยเราหูเราฟังแล้วโหองค์นี้แม่ง 500,000 เว้ยพี่อ้วน
ได้เห็น เท่านี้เลยเหรอวะโห
ปุ๊บโอ้โหเฮียถ้าเกิดกูไปเจอ300 500 1,000 2,000แม่งก็ขายได้ 300,000 400,000กูก็เอาละ
เกิดเลย อ่าเกิดใช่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 โอ้โหอะไรเนี่ยมันเล่นกันขนาดนี้
พี่อ้วนเคยรู้สึกแบบนี้ว่า ประมาณเนี้ย มันก็ซึมซับแบบนี้มาตลอด
ครับแล้วใหญ่เนี่ยเข้าสนามพระครั้งแรกเนี่ยที่ไหนที่พันทิพย์หรือที่ท่าพระจันทร์
สนามพระครั้งแรกจริงๆอ่ะเข้าท่าพระจันทร์
หมายถึงว่าเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปปะปนตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มกวนพี่เขาเนี่ยก็คือเข้าท่าพระจันทร์ก่อน
จริงๆอ่ะเข้าท่าพระจันทร์ก่อนแต่ว่าถ้า
ประมาณปีพศอะไรใหญ่จำได้ไหม
50ปี50ครับพี่วัน
50นี่ก็ถือว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงบั้นปลายของสนามท่าพระจันทร์ในยุคนั้นแล้วนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนที่พี่ๆในสนามพระท่าพระจันทร์หลายๆท่านนะขึ้นมาย้ายมาอยู่พันทิพย์
ใช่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 
นะแต่ตอนนั้นใหญ่ยังเข้าท่าพระจันทร์ก่อน
เข้าท่าพระจันทร์เพราะว่าก่อนที่จะลาออกจากโรงเรียนอ่ะมันมีช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยที่ไปกับเฮียบอยไงเฮียบอยเขาก็จะเข้าท่าพระจันทร์บ้างอะไรบ้างเงี้ย
ครับ นะฮะแล้วตอนนั้นเราก็คือตามเขาไป
ก็ตามเฮียบอยตลอดเลยครับ
อ๋อ
ใช่
โอ
แต่ว่าอยู่ในท่าพระจันทร์น่ะถ้าคุณไม่เก่งจริงอ่ะพี่อ้วน
้ ใช่โห
แม่งอยู่ไม่ได้แม่มันเหมือนคนอยู่ในอากาศอ่ะ
เขาเรียกว่า สำนักท่าพระจันทร์นี่ถ้าเกิดใครนะ
โอ้โหแบบ
ย้อนไปเมื่อ
สุดอ่ะ
15 ปีที่แล้วนะเอา15 ปีพอนะใครนี่ฉายาท่าพระจันทร์นี่
ครับ โอ้โห
เก่งทุกคน
เก่งทุกคนพี่แล้ว
แต่พอหลังจาก15 ปีถัดมาก็อาจจะมีผลัดเปลี่ยนตามกาลเวลาบ้างนะแต่ถ้าเกิด
ใช่ ดูครับ
ถ้าย้อนไป15 ปีที่แล้วนะใครมาจากสำนักนี้จะฉายาอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาจากท่าพระจันทร์นะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหพี่โทนบางแคนี่ก็มาจากท่าพระจันทร์
ใช่ครับ
นะหลายๆคนมาจากท่าพระจันทร์นะเรียกว่า
ใช่
คุณภาพครับแก้ว
ใช่ครับ
มนต์เสน่ห์ต่างๆมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เราสองคนในอายุน้อยแต่ว่าเรายังเข้าวงการมานานเราได้เห็นอะไรเยอะกว่าเราเป็น ช่วงวัยที่เห็นการผลัดเปลี่ยนหลายๆอย่างของวงการพระตั้งแต่ วงการพระยังอยู่ตลาดออฟไลน์ใหญ่ก็เห็นใช่ไหมซื้อขายกันหน้าตู้
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
2นิตยสารพระเครื่อง
ครับ
เดือนหนึ่งก็ถ่ายรูปลงหนังสือกันเดือนละเล่ม2เล่มครึ่งหน้า
ครับใช่ครับ
5-6 พันบาทจนมาในเว็บไซต์เราก็เคยเห็นกันนะเว็บท่าพระจันทร์เว็บยูมูเลตเว็บอะไรจนทุกวันนี้ก็เข้าสู่โลกออนไลน์ Facebook Live อะไรนี่เราเห็นการผลัดเปลี่ยนมาตลอดเห็นวิวัฒนาการของหลายๆท่านมาตลอดนะฮะซึ่งทั้งพี่บอยทั้งใหญ่นี่ก็ไม่ได้ตกเทรนตามหมดทุกช่องทาง
ใช่ ใช่ครับ ครับ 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 อ่าครับ ก็ตามหมดครับก็มีทุกช่องทาง
แล้วก็ ความรู้ความสามารถก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีของแท้ให้ดู
ครับผม
ได้อัปเดตตลอด
ครับผม
พลาดบ้างแต่น้อย
ครับผมใช่ครับ
นะฮะแต่ว่ายังมีกุญซือที่ดี
ครับใช่ครับ
ไม่มั่นใจตรงไหนยังสอบถามมีที่ปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหจนมาวันนี้นะฮะใหญ่มรดกไทยนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า 700-800 ล้านเนี่ยมีแน่นอนวันนี้
ไม่ถึงแล้วครับ หลักสิบก็เก่งแล้วพี่อ้วน
โอ้แต่ใหญ่ผมชอบใหญ่อย่างหนึ่งนะฮะเนี่ยคุณเห็นใหญ่เขาเป็นยังไงเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่ผมรู้จักใหญ่เขาก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นคนน่ารักเหมือนเดิมนะฮะมีอะไรก็ถึงกับพี่กับน้องกับทุกๆคนในวงการพระหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ห่วงวิชา
ครับผม
ถ้าเกิดสมมติ FC ผมเจอใหญ่พี่ใหญ่ครับดูองค์นี้ผมหน่อยนี่ใหญ่ก็ยินดีดูให้นะ
ดูให้ครับดูให้ดูให้ครับ
ดูให้แต่ว่าเก๊แท้ต้องรับให้ได้กันนะครับต้องรับให้ได้กันนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แหมแล้วตอนนี้นี่ใหญ่ก็เปิดร้านอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ผมมีที่เดียวครับพันทิพย์งามวงวานชั้น3 ตู้ตรงข้าม
ตู้ไหนวะ
ข้ามร้านพี่เอิร์ฟอะครับเอิร์ฟมรดกไทยใช่
อ๋อตรงข้ามร้านพี่เอิร์ธมรดกไทยก็ติดกับพี่เฉิน
ใช่ครับติดกับพี่เฉินครับผม
ติดกับพี่เฉินปากน้ำนะครับ ก็ส่วนมากใหญ่จะมีความรู้ความชำนาญด้านพระอะไร
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถนัดเหรียญเป็นหลักก่อนครับใช่ครับ
อ๋อ ต้องแน่นอนอยู่แล้วสายเหรียญอยู่แล้วแต่อย่างอื่นก็ได้
ใช่ครับใช่เหรียญ อย่างอื่นก็พอได้ครับ
พอได้แต่ถ้าเหรียญนี่จะ
จะถนัดสุดครับครับผม
ถนัดสุดนะครับ ใหญ่จำได้ไหมเนี่ยว่า ในชีวิตใหญ่เนี่ย พระองค์แรกที่เราเช่าด้วยตัวเองก่อนครั้งแรกเลยอ่ะ เป็นพระอะไรจำได้ไหม
ครับ
ที่แบบว่าเฮ้ยกูออกอาวุธเองเลย
โอ้โหก็เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับพี่แต่ว่า
อ๋อ
มันก็ผิดพลาดเพราะว่าเราไม่
นี่ฟังก่อนโอ้โหนี่ต้องเล่า
ใช่ป่ะแต่ว่าไม่แพง เราโดนไม่แพง
หลวงปู่โต๊ะเหรียญนั้นเป็นเหรียญรุ่นไหนใหญ่
เหรียญปี17เหรียญ
กี่ปีแล้วเนี่ยเหรียญนี้
โอ้โห
15 ปี
10ต้องมีอ่ะ
15 ปี15 ปีที่แล้วเหรียญนี้แท้ๆเท่าไหร่
เหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังยันตี
อ๋อหลังยันตีหลังยันตีโอเค
ใช่หลังยันตีครับ500หรือ700หรืออะไรสักอย่าง
เมื่อ 15 ปีที่แล้วนะทองแดงเท่าไหร่นะ
ใช่ครับใช่
ไม่เกินพัน
ทองแดง เนี่ยไม่เกินพันก็กะขายได้ 1,000วันนี้ก็ประมาณ13,000มั้ง
วันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 13,000 15,000 ถ้าสวยๆก็อาจจะ20,000 อาจจะเบรกได้
13,000 15,000 ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่เมื่อกี้เห็นใหญ่บอกว่ามีผิดพลาดนิดนึงคืออะไรครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ความชำนาญเรามีน้อยประสบการณ์เรามีน้อย
อย่าบอกว่าเช่าเหรียญแรกเก๊เลยนะ
แล้วเราก็ เออเก๋เลยเหรียญแรกเก๋เลยนี่นะพูดตรงๆเลยนะพี่อ้วนถ้าเราทำงานไม่กินเงินเดือนตอนแรกนะ
<laughs> อ่าฮะ
หรือว่าไม่มีกาแฟหรือทำงานกับเฮียบอยนะผมแม่งมาวันนี้ยาก ยากมากเพราะว่าเราเป็นคนช้ากว่าคนอื่น
อ่าฮะอ่าฮะ
เราเป็นคนพรสวรรค์แบบไม่มีเลยอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
น้อยมากอ่ะ
โหแต่ก็เก่งมากนะคุณดู
เราอาศัยความแบบเปิดหนังสือพระดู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 จนจำได้อ่ะ
เขาบอกว่ามีความเขาเรียกว่าอย่างนี้มีเป็นคนเป็นคนที่มีความมุมานะมีความพยายามรู้ว่าตัวเองช้าแต่ตัวเองก็ต้อง
เออใช่ใช่
ฝึกฝน ให้คมให้อะไรตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วใหญ่ซื้อองค์แรกนี่เก๊เลย
เก๋เลย
ถ้าวันนั้นใหญ่ท้อแล้วเลิกเล่นพระป่านนี้คงไม่มีใหญ่มรดกไทยวันนี้นะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ว่ามันท้อไม่ได้ด้วย เพราะว่า มันท้อปุ๊บเราจะไปทำอะไรอ่ะขับมอเตอร์ไซค์วินสมัยก่อนเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์วิน messenger แล้วก็อะไรทำงานผับบาร์ก็มีอยู่แค่เนี้ยก็ไม่
ไปไหนไม่ได้
ได้มีอะไรมากใช่
สมัยนั้นยุคนั้นนะ
ใช่ครับ
เช่าพระองค์แรกเก๊เลยรู้สึกยังไงบ้างเผื่อใครดูอยู่จะได้เป็นกำลังใจหน่อย
โอ้ยมันก็รู้สึกเสียใจนะแล้วเราก็แบบเอาไปให้เฮียบอยดูอย่างเงี้ยเฮียบอยก็บอกเออใหญ่เก๊เอาใหม่ ก็ไปเฮียบอยเขาชอบบอกว่ามึงไปเดินดูเยอะๆเยอะๆแล้วสร้างประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็เจอเพื่อนพยายามสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาให้แบบ ให้เติบโตในทางที่เขา
วางที่ถูกต้อง
เคยเป็นมาใช่ครับใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่า เล่นพระสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยผิดกันเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ผิดกัน
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีแต่หนังสือให้ดู
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็ดูองค์จริงสองอย่าง
ใช่ครับ
สมัยนี้อยากจะดูพระอะไร search Google ดูบุคคลคุณภาพที่เขามีคุณภาพจริงๆอ่ะนะพี่บอยพี่โทนเนี้ยมีคุณภาพอยู่แล้วไปดูเขาแล้วก็ออกมาดูหรือมีหยิบมาดูเอามาศึกษาเอามาหมั่นทบทวนความรู้ได้ว่าเฮ้ยมันเหมือนกันไหมวะมันอะไรนะมันง่ายกว่ากัน
ก็ขึ้นเลยใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ อ่าใช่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 มันง่ายกว่า
อย่างสมัยรุ่นเรานี่ต้องเปิดหนังสือ
ใช่ครับต้องเปิดหนังสือ
ใช่ไหมแล้วต้องเห็นของจริง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมีหนังสือดีไม่มีองค์จริงดู
ใช่
ก็ ไม่เก่ง
ใช่ใช่
มีองค์จริงดูแต่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็ไม่เก่ง
ใช่ครับใช่
นะถือว่าวันนี้เนี่ยก็หล่อหลอมความเป็นใหญ่มรดกไทยได้เข้มแข็งมากนะครับแล้วก็หลายๆองค์นะครับผมก็ต้องขอความรู้บางทีเจอใหญ่เฮ้ยใหญ่อันนี้ผมไม่แม่นว่าเป็นยังไงบ้างก็ขอความรู้กันผมบางทีผมไม่รู้ผมก็ต้องถามเขา
ครับ <laughs> ครับ
นะครับบางทีใหญ่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องพระจังหวัดนนท์หรือพระที่เราถนัดก็เฮ้ยพี่อ้วนอันนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อ่าใช่
วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะรู้จักหรือเคยเห็นผ่านตาไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับเพจ Facebook
ครับ
ก็ใหญ่มรดกไทยเลย
ครับผม
นะครับต้องหลายๆคนต้องผ่านตามาบ้างนะครับใหญ่มีช่องทางไหนติดต่อใหญ่บ้างเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมทำ YouTube ครับพี่อ้วน
ฝากช่องเลยนี่
ช่องใหญ่มรดกไทยครับพี่ก็เป็นช่องความรู้เบื้องต้นนะครับ
เอาแล้ว ครับครับโอ้ดีเลยนี่
พี่อ้วนเพราะว่า
คุณภาพแน่นอนผมการันตีนะครับสอนดูพระอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้ว Facebook เพจ
ก็ให้ความรู้
Facebook มีไหม
Facebook ก็จะเป็นเพจแบบชี้ตำหนิพระประวัติพระคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องราว
ก็คือเพจใหญ่มรดกไทย FC
ใช่ใช่ครับ
ผมตามอยู่วันนี้คือด้วยความที่เราไม่ได้มีการเตรียมการนัดกันอะไรมาก่อนเมื่อกี้นี้ EP ก่อนนู้นถ้าใครเห็นนะผมเดินเจอใหญ่ก็เฮ้ยใหญ่มาเป็น แขกรับเชิญใน EP ผมตั้ง1 EP อะไรเงี้ยนะฮะใหญ่ก็ได้เลยพี่อ้วนมาก็ดูพระกันเสร็จก็ถ่ายกันคิวนี้ล้วนๆเลยก็เลยใหญ่ไม่มีพระอะไรพกมาเลยวันนี้
อ่า ไม่ได้ติดมาเลยครับมีห้อยคอมาองค์เดียวครับผม
ขอดูพระในคอใหญ่ก่อนอันนี้ห้อยติดตัวประจำมั้ยเนี่ย
อ่าได้ได้ ติดตัวทุกวัน
โอ้โหไม่เคยขาดเลย
ใช่ ก็ห้อยองค์เดียวมาตลอดใช่ครับ
แขวนเดียวเลยกี่ปีแล้วแขวนเดียวมากี่ปีแล้วเนี่ย
องค์นี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า5 ปีอะครับ
โอ้อยากรู้แล้วสิหลวงพ่ออะไรมาดูกันว่าใหญ่มรดกไทยนะฮะลูกพี่ลูกน้องพี่บอยท่าพระจันทร์แขวนเดี่ยวในคอเลยไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วองค์นี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เป็นหลวงพ่ออะไรไปดูกันนี่ผมก็อยากรู้ผมก็ไม่เห็น
เดี๋ยวผมเอาให้ดู แต่เป็นพระไม่แพงนะ
นี่เฮ้ย
เนี่ยครับ
หลวงปู่ชา
หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง
เฮ้ย
เนื้อเงินครับรุ่นแรก
หลวงปู่ชานี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องห้อยหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงใหญ่
จริงๆผม ตอนนั้น ผมบวชกับ วัดที่วัดโพนิมิตรแล้วพระพี่เลี้ยง
วัดโพนิมิตร
ใช่พระพี่เลี้ยงเนี่ยเขาก็ ให้เดินจงกรมนั่งสมาธิวันหนึ่ง4-5 รอบอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็เปิดเทปหลวงปู่ชาให้ฟัง
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ด้านหลังเป็นไงบ้าง
เราก็ นี่ครับ
นี่เนื้อเงิน
เราก็ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันไม่จำเป็นจะต้องแบบผาดโผนหรือว่าอะไรมากแล้วก็
ใหญ่รู้ไหมว่า เมื่อ15 ปีที่แล้วหลวงพ่อชาแพงมาก เป็นอยู่ยุคหนึ่ง10 กว่าปีนะ
เหรอครับอ่าไม่
มีอยู่ยุคนึงอ่ะที่หลวงปู่ชาดังมากอยู่ยุคนึงนะไม่รู้ใหญ่อาจจะเล่นตอนนั้นอะใหญ่อาจจะยังไม่ได้เดินสาย
ครับ ครับผม อาจจะไม่ ใช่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 
นะผมมาเดินสนามแล้วแบบวางแผงตามโต๊ะแดงขายสะพานใหม่อ่ะผมจะมีรุ่นพี่คนนึงอ่ะเขาสายตรงหลวงพ่อชาแล้วตอนนั้นหลวงพ่อชาจะแพงอยู่ยุคนึงเลย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ซบเซาลงไป
ครับ
แล้วก็จนปัจจุบันเนี้ยดีอย่างหนึ่งคือ ราคาจับต้องได้ง่าย นะเมื่อก่อนแพงมากเมื่อก่อนแพงมากนะครับตอนนี้ก็หลายคนอาจจะจับต้องได้เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็มีพระหลายรุ่น
ใช่ไม่แพงครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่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 ครับ
ปกใบเล็กๆรุ่นแรกในองค์ยังเป็นพันอยู่เลยนะ
ไม่แพงใช่ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้เหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินนี่สร้างกี่เหรียญในใหญ่
สร้างกี่เหรียญเหรอครับ
รู้ไหมมีจำนวนการสร้างไหม
ผมจำนวนนี้ไม่ชัดเจนอันนี้จำนวนไม่ชัดเจน
โอเค ทีนี้ของท่านมีเนื้ออะไรบ้าง รุ่นแรก
มีเนื้อ
เนื้อเงินทองคำมีไหม
มีทองคำ
ทองคำ
ทองคำนี่หลายล้านนะ
เหรอ
ใช่ครับ
มีเคยเห็นไหมใหญ่เคยเห็นไหม
เคยเห็นแต่รูป
อ๋อมีทองคำ
แต่ว่าไม่ใช่
นาคมีไหม
นางไม่มี
มีเนื้อเงิน
มีเนื้อเงิน
นวะ
ไม่มีมีทองแดงใช่มีทองแดงแล้วก็มีทองแดงหน้ากากทองคำ
นวะมีไหมอ๋อทองแดงเลยสามเนื้อ อ๋อ
เป็นคล้ายๆลักษณะบุทองอะครับ
ใหญ่ต้องเคยมีประสบการณ์กับหลวงปู่ชาแน่นอนนอกจากอ่านอภินิหารท่านแล้วเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่คิดว่ามันเหนือธรรมชาติหรือเป็นไปไม่ได้หรือมีเรื่องราวประทับใจอะไรไหม
เรา ผมเนี่ยเคยลงทุนแล้วลงทุนแล้วมันผิดพลาด
แต่ต้องบอกก่อนว่าลงทุนนี่ไม่ได้เล่นการพนันนะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเพราะใหญ่ไม่ได้เล่นการพนันอยู่แล้ว
ไม่ได้เล่น ลง ผมไม่ได้เล่นกันมานานใช่
ใหญ่ไม่ได้เล่นการพนันก็ไปลงทุน
เกี่ยวกับหุ้นใช่ครับเกี่ยวกับลงทุนตลาดหลักทรัพย์นี่แหละ
ครับ อ่า
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเล่นกับมันมากเกินไป
เร่งเครื่อง
เราเร่งเครื่องมากเกินไปเราระดมเราใส่เงินเยอะเกินไปเราหาเงินจากพระมาแล้วเราก็ไปใส่จากในตลาดหลักทรัพย์หมดเลยเราก็เลยแล้วโดยที่เราไม่ได้ศึกษามันเต็มที่ก็พูดตรงๆเลยเหมือนเราเล่น
ตลาดหลักทรัพย์มา ครับ
ลงทุนใช้หูฟังอ่ะ
อ่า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 
ลงประมาณอย่างนั้นแล้วก็เราก็ ก็เสียหายไปตอนนั้นเราเสียหายแบบ3 ล้าน5 ล้านนี่ก็ถือว่าเยอะสำหรับเราแล้วนะ
เยอะแล้วเยอะแล้วโอ้เยอะแล้ว
เพราะตอนนั้นแบบเมื่อประมาณ7-8 ปีที่แล้วก็ถือว่าก็ใหญ่นะก็เงินใหญ่สำหรับเรานะ
ครับเยอะเลยเยอะเลย
แล้วเราก็หยุดไปพักหนึ่งอ่ะ5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มศึกษาแต่เราก็ศึกษาพยายามแบบเหมือนเรากลับมาเหมือนตอนที่เราโดนฮาเกะอ่ะ
แล้วเราก็มาเริ่ม
300แล้วเราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่าเราจะทำยังไงให้มันเดินในทางที่เรารักษาเงินต้นได้แบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ช้าๆแต่มั่นคง
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ใหญ่ก็ไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวหาว่าโปรโมท
<laughs>
แต่ก็ถือว่ามั่นคงแล้วแหละ
ครับผม ก็
เจอ
ดีกว่าเดิมใช่ครับ
ดีขึ้น ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม
ครับ
ตอนนี้ใหญ่ก็ลงทุนหลายทางทั้งพระเครื่องด้วย แล้วก็
ก็
อสังหาตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีแบบจำนำพระมีแบบ
รับจำนำพระ
อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะรับเช่าให้เช่ารับจำนำพระก็เจอใหญ่ได้ที่พันทิพย์พลาซ่างามวงวานชั้น3ขึ้นไปถามที่พันทิพย์ได้เลยชั้น 3 ร้านใหญ่มรดกไทยอยู่ไหนทุกคนรู้จักหมด
ใช่ครับ ใช่ครับรู้จักครับผม
ทีนี้ดูพระในคอใหญ่ไปแล้ว ผมอยากจะขอดูพระที่ใหญ่เก็บได้ไหมวันนี้ใหญ่ไม่ได้เอาพระมาขึ้นรูปให้ดูเลยไหมสัก 5 องค์ที่แบบว่าใหญ่เก็บแบบจะบอกว่าไม่ขายไม่ได้เดี๋ยวพระเล่นกันล้านหนึ่งขอซื้อใหญ่10
ได้ได้ได้
ล้านก็ต้องขายเอาว่าพระที่ใหญ่เก็บสัก5องค์ มีหลวงพ่ออะไรบ้างที่เก็บไว้แบบ
จริงๆอ่ะผมไม่ได้เก็บพระแพงเลยนะพี่วันผมเก็บหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อพรหม
อ้าวเหรอ
ที่หลักๆนะครับสองหลวงพ่อแล้วก็ เป็นเหรียญทั่วไป
สาเหตุที่ใหญ่เก็บเนี่ยมันต้องมี2ระยะถ้าเป็นผมนะอันนี้ไม่รู้ใหญ่เป็นเหมือนผมหรือเปล่า
ครับ ครับ
1คือสวยแชมป์เลย
ครับ
2สวยแชมป์แล้วก็ซื้อฟุก ถ้าผมจะเก็บ 2ระยะอย่างนี้
อ่าอ่าอ๋อพี่วันเก็บเองใช่ครับ
ใช่ไหมบางทีสวยแชมป์แต่อาจจะซื้อแพงก็แพงในเวลานั้นก็อาจจะเก็บไว้ถ้าชอบ
ครับครับผม
หรือไม่งั้นไปเดินตามสนามแล้วซื้อฟุกได้ไม่แพงก็อาจจะเก็บไว้ใหญ่เก็บเหมือนผมไหมหรือว่า
ครับ ของผมอันแนวผมนะครับผมจะซื้อพระองค์หนึ่ง30,000
ครับ
50,000แต่เน้นสวย
อ่า
แล้วก็ ถ้าพระฟุกที่ได้อย่างเงี้ยครับที่เราเดินตามตลาดเราได้มาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรากำไรเราก็ขาย เราก็เอาเงินมาเป็นทุนต่อ
อืม อ่าอ๋อ
ประมาณอย่างนั้นมากกว่า
ก็ดีนะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยน
ใช่ ใช่ครับ
แนวทางได้บางที ผมคิดว่าเฮ้ย พระเล่นกัน50,000เนี่ยเราซื้อฟุกได้ 1,500 2,000เฮ้ยกูไม่ขายดีกว่าเว้ย
ครับ
เก็บไว้อย่างนั้นอะนะเพราะว่าแม่งก็ไม่มีทุนอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาแนวทางใหญ่ไปก็ดีเหมือนกันนะขายไปแล้วก็ไปซื้อสวยๆสักองค์หนึ่ง30,000
ใช่ครับ ใช่ครับ
50,000แล้วก็เก็บไว้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันสามารถต่อยอด
ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนแนวคิดดีได้ นะครับ
<laughs>
เข้าท่าดี
ครับ
นี่งั้นเดี๋ยวขอสัก5องค์แล้วกันใหญ่มีอะไรบ้างครับ
ได้ครับในใจผมเลยนะ
ครับผม
ผมจะเน้นเลยหลวงปู่โต๊ะผมจะชอบซื้อเก็บ
หลวงปู่โต๊ะ ทำไมถึงต้องเก็บหลวงปู่โต๊ะใหญ่
คือพระบ้านผมเนี่ยกับวัดเนี่ย ประมาณ2 ป้ายรถเมล์อะครับ
อ๋อก็คือคนพื้นที่
ใช่ใช่ก็ผมอยู่เพชรเกษมสิเหมือนพี่ว่าศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมอย่างเงี้ยใช่ไหม
นะฮะ อ่า อ่า อ่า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 
นั่นแหละครับ
ก็คือเจอใหญ่เจอสวยๆก็จะเก็บ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตลอด นะครับแล้วองค์ที่สอง
องค์ที่สองเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่บุญเรือน
โอ้คุณย่าบุญเรือนต้องมี
ใช่ครับต้องมี
เซียนพระ มีผมก็มีองค์หนึ่ง
สาย ใช่ครับ
ต้องเก็บไว้ทุกองค์
สายท่าพระจันทร์นะส่วนใหญ่จะมีแทบทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่ คุณย่านี่ของจริงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของจริงผมยังมีองค์หนึ่งแต่ของผมเป็นพิมพ์กลางเนื้อปูนเสกที่ขึ้นรูปอยู่นี่คือพิมพ์จัมโบ้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับสนนราคาอย่างนี้นี่เอารับเช่าดีกว่าอย่างเงี้ยถ้าสวยยังใหญ่ขึ้นรูปอย่างเงี้ย
300,000บวกลบครับ
โอ้โหได้เงินทันที
ใช่ครับใช่
นะฮะโอ้โหนี่คุณย่าบุญเรือนนะองค์ที่สององค์ที่สามอะฮะใหญ่
องค์ที่สามก็เป็นหลวงพ่อพรหมครับ
พ่อพรหมวัดช่องแคก็มีหลายรุ่นเหมือนกัน
มีหลายรุ่นครับ
มีหลายรุ่นเหมือนกันนะฮะ
มีเก็บสะสมไว้พอสมควรครับ
โอ้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแล้วองค์ที่สี่ล่ะ
องค์ที่สี่ผมจะเก็บอันนี้คือราคาจะไม่แพงมากราคาจะไม่แพงมากนะครับ
ไม่แพงอันนี้ ครับครับ
พี่วันต้องบอกก่อนผมชอบเก็บเหรียญท่านท้าวฮูท่านท้าวฮิรันฮู
ท้าวฮิรันยาฮูอ๋อฮิรัน
ฮิรันเนี่ย
ท่านชื่อ ฮิรันยาฮูใช่ไหมรู้สึกว่าจะตั้งอยู่ที่
เป็นสร้างเหรียญในรัชกาลที่หกครับอยู่โรงพยาบาลพระ
6 ร6 สร้าง อยู่ตรงโรงพยาบาล
พระมงกุฎอะครับ
พระมงกุฎนะอยู่ตรงโรงพยาบาลพระมงกุฎก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงพยาบาลพระมงกุฎเหมือนกันนะครับท้าวฮิรันยาฮูหรือท้าวฮิรันพนาศูนย์ใช่องค์เดียวกันไหม
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าองค์เดียวกันองค์เดียวกันมีแค่สองเนื้อครับมีฝาบาทกับอลูมิเนียมครับใช่
องค์เดียวกันนะ ฝาบากอลูมิเนียมก็เล่นหากันไม่แพงด้วย
ไม่แพงก็เนื้อฝาบาทก็3-4 หมื่นอลูมิเนียมก็หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยครับ
ไม่แพงเลย
ก็เก็บไปเรื่อยๆอะครับ
นี่องค์ที่4แล้วองค์สุดท้ายองค์ที่5
ใช่ องค์ที่ห้าเนี่ยผมชอบหลวงปู่ทิมครับวัดละหารไร่
อ๋อนี่เท่าที่ฟังดูใหญ่ที่เก็บพระตลาดทั้งนั้นเลย
ใช่ก็เมื่อก่อนราคาพวกนี้เขาไม่แพงมาก
<laughs> ไม่แพงไม่แพง
ใช่ครับ
ก็เห็นตั้งแต่ยังไม่แพง
ครับผม
ยันทุกวันนี้แพงแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่เล่นพระเก่าเล่นพระทุกหน้าเหรียญลึกเหรียญอะไรเล่นหมดแต่ว่าชื่นชอบเก็บสะสมก็คือ5หลวงพ่อที่เอ่ยมานะครับวันนี้ก็ถือว่า
ใช่ครับ ครับผม
พูดคุยกับใหญ่นะครับได้สาระความรู้กันพอสมควรนะครับ ก็คงจะต้องมาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว ผมอยากจะให้ใหญ่นะครับฝากแง่คิดฝากแนวคิดฝากแนวทางการศึกษาและสะสมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่กำลังเข้าวงการพระ
ได้ครับผมคือต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยผมต้องบอกว่าผมโชคดีก่อนว่ามีพี่คอยชี้นะแล้วก็นำทางเหมือนจูงเราขึ้นมาให้อยู่ในเส้นทางเลย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะมาด้วยตัวเองอันนี้ผมยอมรับนะหลายๆคนที่เก่งทุกวันเนี้ยเขามาด้วยตัวเอง แต่คนที่กำลังจะเริ่มผมก็อยากเป็นกำลังใจให้
ครับ
ถ้าคุณมีโอกาส แล้วเดี๋ยวนี้
สื่อออนไลน์เยอะ
สื่อออนไลน์มันเยอะความรู้เบื้องต้นเนี่ยมันมีเยอะแล้วก็ดูพี่โทนดูเฮียบอยดูพี่อ้วน
YouTube
ดูหลายๆคนที่
ดูใหญ่มรดกไทยด้วย
<laughs> ใช่ครับดูผมก็ได้แล้วก็อาจจะมีพี่นิวหรือหลายๆคนนะครับที่เขาเก่งแล้วเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เราก็ดูเขาเป็นแนวทางได้ครับมันไม่จำเป็นจะต้อง ป๊าดูพระพี่ชายดูพระแล้วเรามาเริ่มด้วยตัวเราเองก็ได้แต่ต้องเริ่มแบบช้าๆไปเรื่อยๆถ้าคุณไปเร่งคุณอาจจะพลาดคุณอาจจะต้องไปรักษาแผลอีก 4-5 ปีก็ได้
ใช่
แต่ถ้าคุณไปเรื่อยๆคุณอาจจะช้าหน่อย
แต่มั่นคง
แต่มันมั่นคงแล้วก็ได้ระยะยาวดีกว่าครับผม
ส่วนช่องทางการติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้เลย
ครับ
มีช่องทางไหนบ้าง Facebook ใหญ่มรดกไทย FC ช่องทาง
แต่มรดกไทย FC ครับผม
TikTok ก็ใหญ่มรดกไทย
อ่า ใช่ครับ
แล้วช่อง YouTube
ก็ใหญ่มรดกไทย
ใหญ่มรดกไทยเหมือนกันนะฮะไปติดตามได้นะครับมาส่วนถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะขอความรู้ใหญ่อยากจะเช่าพระหรืออยากจะเอาพระมาแบ่งปันให้เช่า
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ก็ไปหาใหญ่ที่
ที่พันทิพย์งามวงวานได้ครับผม
งามวงวานชั้น 3 เจอใหญ่แน่นอนวันไหนบ้างเวลาไหนบ้าง
เจออังคารศุกร์แน่นอนครับประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ได้
แน่นอน นะครับส่วนถ้าเกิดใครเดินทางไม่สะดวกก็รายละเอียดที่เราขึ้นไว้ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
YouTube Facebook TikTok ID Line นะฮะขึ้น
ครับ ใช่ ID Line ก็ @yai9339 ครับผม
เอาละครับคราวนี้เราบันเทิงแล้ว <laughs> ส่งรูปมาสอบถาม
ได้ครับ
มีพระอะไรจะแบ่งให้เช่านะฮะอยากจะเช่าพระอะไรแล้วก็ใหญ่ก็เป็นยินดีเป็นที่ปรึกษาจัดหาให้ด้วยนะครับ
ได้ใช่ครับใช่ครับผม
เป็นงานส่วนมากเราคุณภาพรับเช่าและจำนำ
ครับผม
จัดหาทุกอย่างครบวงจรหมดเลยนะฮะที่ใหญ่มรดกไทย
ครับ
วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณนะใหญ่มากๆเลยที่
ครับขอบคุณครับพี่อ้วนครับ
สละเวลานะครับมาให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญแบบ real time เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราเสร็จแล้วใหญ่ก็กลับบ้านผมก็จะไปเดินดูพระต่อนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับพี่ก่อนจากกันนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5 FC ไว้ด้วยนะครับพี่ส่วนท้ายคลิปนะฮะอย่าลืมเลยศึกษาพระแท้ง่ายๆภายใน1นาทีจะเป็นพระอะไรนะครับไปติดตามกันและ EP หน้าจะเป็นยังไงนะฮะฝากติดตามกันด้วยวันนี้ผมทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับพบกัน EP หน้าลาก่อนครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับขอบคุณครับ
เรียนรู้พระเหรียญนี้ง่ายๆแค่พลิกฝ่ามือเลยนะครับลำดับแรกนะครับอันนี้ตามความรู้ของผมนะเหรียญนี้เรียกว่าเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปี 2517 นะฮะหรือปี 17 นะครับหยิบเหรียญมาพลิกหลังเหรียญ พอพลิกหลังเหรียญเสร็จอ่ะคุณกดหน้าลงไปหน่อยสักประมาณ 45 องศาในลักษณะแบบมือผมจับ คุณเอากล้องส่องพระนะครับส่องไปบริเวณนี้ นี่นี่เห็นไหม ตั้งแต่คำว่าศาลาเนี่ยมันจะมีขอบปิ้นเนี่ยตั้งขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเหรียญเนี่ยมันตั้งน้อยนะพี่บางเหรียญเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเห็นชัดกว่านี้เลยสันเหรียญบริเวณขอบมุมเนี่ยขอบเนี่ยจิ๊ดเดียวเองนะตั้งแต่คำว่าศาลาเนี่ยคำว่าลาเนี่ยลากมายันประมาณคำว่าปะเรียนเนี่ยลอลิงสระอีเนี่ยแถวๆเนี้ยเนื้อทองแดง เนื้อนวะเนื้อเงินก็เป็นเหมือนกันคุณลองไปดูได้เนี่ยมันจะตั้งมายันประมาณเนี่ยคำว่าปะเรียนเนี่ยสระอีอันนี้คือเทคนิคของผมนะศึกษาพระแท้ง่ายๆเพียงพลิกฝ่ามือไปกับผมอ้วนพระราม5
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม